สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับวิธีการเชื่อมต่อไมค์ wireless microphone นะครับรุ่น K35 นะทุกคนเป็นไมค์คู่นะครับที่ซื้อมาจากTikTok Shop นะครับ ที่ซื้อมาจาก TikTok Shop นะครับทุกคนเดี๋ยวมาลองดูวิธีการเชื่อมต่อจากโทรศัพท์นะ ขั้นตอนแรกนะครับเข้าไปที่ตั้งค่านะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาในการ ตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ลืมบอกไปอันนี้คือโทรศัพท์ Oppo นะครับรุ่น A5 นะทุกคน ถ้าใครตรงรุ่นหรือว่าไม่ตรงก็สามารถดูได้นะครับมันจะใกล้เคียงกันนะครับคล้ายๆกัน พอมาถึงหน้านี้นะครับเรากดตรงการเชื่อมต่อนะครับ OTG นี่นะครับ ตอนนี้มันปิดอยู่แล้วก็เปิดเลยนะครับ อันนี้ขั้นตอนแรกนะครับมาขั้นตอนที่2นะครับก็คือออกไป มาที่ ไหนนะครับเสียงและการสั่นนะครับทุกคนคลิกเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนลงสุดนะทุกคน มาการตั้งค่าอื่นๆนะครับ เรามาดูเนี่ยครับข้างบนอุปกรณ์เสริมนะครับการบันทึกเสียงตอนนี้มันเป็นอัตโนมัติอยู่นะครับเราต้องคลิกไปที่อุปกรณ์เสริมข้างล่างนี้นะครับให้มันเป็นตัวเขียวๆเหมือนตัวข้างบนนะครับ คลิกไปเลย โอเคแค่นี้ครับเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเริ่มปอกไปแล้วนะครับอันนี้คือเสียงสดๆเลยนะครับจาก อันอัดโทรศัพท์เลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาเสียบไมค์เจ้าตัว Wireless Microphone K35 นะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อภายนอกนะครับเมื่อกี้เราตั้งค่าในโทรศัพท์ไปแล้ว วิธีเราง่ายๆเลยนะครับก็คือกดปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับ กดค้างไว้นะครับ ให้มันขึ้นไฟกระพริบแบบนี้แสดงว่ามันเปิดแล้วนะครับ อันดับต่อไปเนี่ยเรามาดูไมค์เดี๋ยวผมหยิบมาสักตัวหนึ่งนะครับเหมือนกันนะครับใช้งานเหมือนกันทั้งสองตัวก็กดเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยครับกดปุ่มเปิดปิดนะครับ มาดูไฟข้างหน้าขึ้นสีเขียวกับสีฟ้านะครับทุกคนถือว่าใช้ได้สังเกตดีๆนะครับเนี่ย ฝั่งนี้นะครับต้องขึ้นเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็ฝั่งไมค์เนี่ยต้องขึ้นเป็นสีเขียวเท่านั้นนะครับถึงจะเชื่อมต่อหรือว่าถึงจะรับสัญญาณเสียงเข้าไปได้ เสียบเข้าไปในโทรศัพท์ลองดูครับ โอเคทุกคนได้ยินผมไหม อันนี้นะครับก็คือเสียงจากโทรศัพท์ที่อัดอยู่ตรงหน้าผมนะครับก็คือยังไม่ได้เสียบไมค์ตัวนี้เข้าไปยังไม่ได้เสียบไอ้ตัวรับสัญญาณตัวนี้นะครับ เป็นโทรศัพท์รุ่นอะไรนะ Oppo A5 ใช่ไหมครับโอเค เดี๋ยวลองให้ตาอันนี้คือเสียงปกตินะครับก็คือเสียงปกตินะครับจากสภาพแวดล้อมต่างๆแล้วก็เสียงของผมนะครับที่โทรศัพท์มันรับโดยตรงเดี๋ยวลอง ให้ตากล้องนะครับลองเสียบเจ้าตัวรับสัญญาณไมค์ตัวนี้ลองดู เสียบได้เลยครับ ได้ยินเสียงคน ได้ยินไหมครับอันนี้มันจะมีท้ายซอยนะครับมันจะเป็นคลองสามวานะทุกคนมีเรือวิ่งอยู่ มีเสียงลมด้วยนะครับไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่า ตากล้องก็ไม่ได้ยินนะครับเพราะว่าโทรศัพท์มันฟังเสียงมันมอนิเตอร์เสียงไม่ได้นะทุกคนก็คือต้องอัดอย่างเดียวนะครับไม่รู้ว่าได้ยินไม่ได้ยิน ก็เดี๋ยวรอฟังคลิปดูแล้วกัน ไม่น่าได้ยินเสียงเรือนะ เดี๋ยวผมลองถอยออกห่างลองดูนะครับทุกคน อันนี้คือใช้ไมค์แล้วนะครับ ไม่ใช่เสียงจากโทรศัพท์นะ เสียงจากไมค์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินออกห่างตอนนี้สักประมาณ 6-7 เมตรแล้ว เดี๋ยวลองเดินไปเรื่อยๆ เหมือนเมื่อกี้ <laughs> เหมือนเมื่อกี้ที่เราใช้กล้อง อันนี้ใช้จากโทรศัพท์ ซึ่งตากล้องนะครับที่เป็นเจ้าของไมค์ตัวนี้เขาบอกว่าเราต้องตั้งค่าในโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวผมก็ต้องไปหาซื้อมาใช้บ้างแล้วแหละ อันนี้เดินออกมาสักประมาณ10กว่าเมตรแล้วประมาณ15เมตร เขาบอกว่ามันได้20เมตร ได้จริงหรือเปล่า ผมจะลองเดินไกลกว่าเดิมนะทุกคน ได้ยินไหมครับ เริ่มขาดหายทุกคน <laughs> แต่ก็ใช้ได้ครับ ไกลขนาดนี้ถือว่าโอเคนะทุกคน ประมาณ2เสาไฟฟ้าแล้วเนี่ย อันนี้ก็ประมาณสัก15เมตรได้นะครับ กะเอานะทุกคนไม่ได้เป๊ะๆหรอก กะแต่ว่ามันไกล เราสามารถมองเห็นตากล้องได้ประมาณนิ้วหนึ่งได้ แค่เนี้ย ก็ถือว่า โอเคแล้วเราออกห่างตัวกล้องได้ก็โอเค ได้ยินอยู่ใช่ไหมครับ ลืมตากล้องไม่ได้ยินครับ เพราะว่าเราไม่ได้มอนิเตอร์เสียงเราไม่ได้ฟังเสียงไปด้วย ก็ถือว่าใช้ได้นะคน มันจะมีเสียงเรือวิ่งผ่านนะครับ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ ได้ยินหรือเปล่า เสียงเครื่องเรือมันก็เหมือนเสียงมอไซค์นะทุกคน ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ขอซื้อตัวจริงมาก่อน <laughs> อันนี้ของตากล้องเขานะครับ เขาบอกว่ามันต้องเข้าไปตั้งค่าในโทรศัพท์อีกทีนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ไฟตรงเนี้ยไม่แน่ใจว่าเป็นสีฟ้าหรือว่าสีเขียวให้มันตรงกัน หรือว่าให้มันไม่ตรงกันหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งเราก็ต้องเชื่อมต่อนะครับ แต่ถ้าอย่างผ่านกล้องก็คือผ่านได้เลยนะทุกคน โอเค ถือว่าใช้ได้ครับ